น้องฮั้นมาคอว์ตัวนี้นะคะ มีอาการอ้วกหนักมาก กินเท่าไหร่ก็อ้วกออกหมดเลยค่ะ ขี้ของเขาเนี่ยสวยบ้าง แย่บ้างสลับกันไปค่ะ นกที่อ้วกหนักๆแบบนี้นะคะ อย่าเข้าใจว่าเป็นอาการปกติของวัยวีนนะ อาการเนี่ยค่อนข้างจะคล้ายกันช่วงวัยก็ประมาณนี้นะคะ ที่เป็นวัยขนคลุม แต่นกวัยวีนเนี่ยก็คือนกที่ไม่อยากกินอาหารที่เราป้อนเฉยๆ แต่เขาเนี่ยจะอยากกินอาหารด้วยตัวเองนะคะ นกวัยวีนเนี่ยจะต้องมีอาการร่าเริงแจ่มใส ขนไม่ฟู แล้วก็อยากกินอยากเล่นเองค่ะ น้องฮั้นมาคอว์ตัวนี้ที่ป่วยนะคะ ได้รับการรักษาที่ถูกต้อง จึงทำให้เขาเนี่ยหายได้อย่างรวดเร็ว รวมๆแล้วประมาณ 12 วันเท่านั้นค่ะ น้องก็กลับมากินอาหารได้เล่นได้นะคะสำหรับคนที่อยากรักษากับครูปอยนะคะ ครูปอยรับเฉพาะเคสที่ไม่สะดวกพาไปหาหมอ หรือพื้นที่ห่างไกลคุณหมอจริงๆเท่านั้นนะคะ เกิดว่าใครไม่ติดปัญหาอะไรเนี่ยครูปอยก็แนะนำให้พาไปหาหมอนั่นแหละค่ะดีที่สุดเพราะหมอเนี่ยจะมีเครื่องมือในการตรวจเชื้อแล้วก็เทสเรื่องของยานะคะ ให้นกของคุณเนี่ยหายได้อย่างถูกต้อง